สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องรถเมย์ Channel นะคะ และนี่นะคะก็เป็นตอนพิเศษค่ะ ตอนศัลยกรรมนั่นเอง วันนี้จะไปศัลยกรรมตานั่นเองค่ะ เมย์เป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงหนึ่งข้างแล้วก็ไขมันข้างนี้เยอะนะคะ ก็เลยจะมาทำศัลยกรรมให้ดูกันนะคะ EP นี้รอติดตามกันเลยจ้า ว่าทำออกมาแล้วเป็นยังไงอ๋อลืมบอกไปเลยค่ะว่าเมย์ทำคลินิกละลิตนั่นเองค่ะ อยู่ที่นนทบุรีหรือกรุงเทพมหานคร ไปจ้า นี่คือแอบแต่งหน้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวตกใจ เดี๋ยว <laughs> FC ตกใจ ไปจ้า เดี๋ยวเดินทางไปทำศัลยกรรมกัน ทุกคนนี่คือหน้าสดของเมย์นะคะที่เมคอัพไม่มีเลยบนใบหน้า แต่ว่ายังมีขนตาอยู่ <laughs> แค่นี้เอง ไปค่ะ จะให้ดูก่อนว่าหน้าตาก่อนทำเป็นยังไง แล้วหลังทำเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะ
และแล้วก็ถึงลลิตคลินิกแล้วจ้า คลินิกสวยมาก เข้ามาเหมือนเจ้าหญิงเลยจ้าทุกคน
ตกใจกันไหม แล้วนี่นะคะก็เป็นหลังทำทันทีเห็นไหมว่าแผลเล็กนิดเดียว ตาหวานไหมคะ <laughs> ชุดก็หวาน โกโก้ เดี๋ยวจะกลับพิษณุโลกแล้วนะคะ ที่นี่บริการดีมากๆ หมอก็น่ารัก ทำกับหมอตั้มนะคะ แล้วก็พี่ๆพนักงานข้างในอ่ะเขาน่ารักกันทุกคนเลยนะ คือเข้าไปคุย friendly มากๆค่ะ แนะนำว่าควรทำอย่างนู้น ดีกับเราควรทำอย่างนี้ มันเพิ่มความมั่นใจให้กับเรานะคะ เห็นไหม อันนี้เมย์ก็ทำตาอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเพิ่งฉีดโบท็อกไปเร็วๆนี้ก็ฉีดต่อไม่ได้เดี๋ยวมันจะดื้อยา ฉีดโบท็อกเพราะอะไร เพราะว่าจะทำให้ ตรงเนี้ยเรา เชิดขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องตัดหนังตา ให้แบบเพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้นอย่างนี้ก็ดี แต่ว่าเดี๋ยวจะกลับมาฉีดอีกแน่นอนค่ะ แต่ต้องรอให้ยุบกว่านี้ก่อน นี่เป็นไงคะ ดีมากๆเลย แล้วก็ ยุบเมื่อไหร่ 7 วัน 14 วัน เดี๋ยวเมย์จะค่อยมาอัปเดตให้ดูนะคะ ไปละ นอนละ บ๊ายบาย
วันนี้วันที่2นะคะ น้องตาก็ทำงานได้อย่างเต็มที่กับชีวิตไปเลยนะคะ ก็จะบวมๆหน่อย เดี๋ยวอัปเดตวันต่อไปให้ดูจ้า
จะเดน เป็นไงคะ เปลี่ยนแปลงมากไหม นี่ก็เป็นผลงานจากลลิตคลินิกนะคะ ที่สาขากรุงเทพนั่นเองค่ะ ครบ 1 เดือนกว่าๆแล้วนะคะ ก็มาอาทิตย์ให้ดูแล้วนะ ใครที่ลังเลจะตัดสินใจทำศัลยกรรมนะคะ ไม่ว่าจะรูปตาเป็นแบบไหนนะคะ ก็เก็บลลิตคลินิกไว้เป็นทางเลือกแล้วกันนะคะ เมย์เป็นมาตั้งแต่กำเนิดแล้วนะคะ กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงหนึ่งข้างนะคะ เหมือนแบบคนง่วงอะ่ะ แล้วก็อีกข้างนึงจะเป็นไขมันส่วนเกินนะคะ ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะ ตอนนี้เป็นคนตาสองชั้นที่เท่ากันแล้วนะคะ เป็นไงคะ มันเปลี่ยนเนาะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะถามนะคะว่ามันเจ็บไหม มันบวมมากไหม ข้อแรกเลย คือชิลมากค่ะ นอนให้หมอศัลยกรรมผ่าตัดได้เต็มที่เลย โดยที่ไม่รู้สึกเจ็บปวดขนาดนั้นนะคะ เจ็บตอนฉีดยาชาบ้างนะคะ แต่ว่ามันเป็นความเจ็บที่ทนได้นะ นอนให้หมอเขาทำแบบชิลๆเลยค่ะ แล้วถามว่าบวมไหม แล้วแต่บุคคลนะ อย่างเมย์ก็อาจจะบวมประมาณสัก 3-4 วันนะคะ ก็หายแล้วนะ สามารถออกมาทำงานได้ปกติแล้วใช้ชีวิตได้ปกติแล้วนะคะ หมอมือเบาด้วยนะคะ แล้วก็คุยเก่งทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายในการผ่าตัดนั่นเองค่ะ แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะศัลยกรรมนะคะ แบบเมย์ก็ติดต่อไปได้เลยนะ แนะนำนะคะสำหรับลลิตคลินิกค่ะ บริการดีนะคะ คลินิกสวยด้วย ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ กับตอนพิเศษเมย์ตั้งใจทำนะ เก็บไว้ดูเองแล้วก็เก็บไว้ให้คนอื่นที่ดูคลิปเนี่ยไว้ศึกษากันด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพอแค่นี้แล้วกัน ใครที่ชอบนะคะ กับตอนพิเศษก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อให้เมย์นะคะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ
ไปแล้ว happy happy